สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นผมต้อง slow life ลงเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าการพูดช้าของผมนั้นจะทำได้หรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามครับท่านโดยวันนี้สถานการณ์ก็เต็มไปด้วยหลายต่อหลายเรื่องโควิดวันนี้นั้นก็ยังพุ่งสู่ยอดหมื่นอย่างไม่หยุดยั้งก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางวัคซีนดีๆที่ประชาชนทั้งหลายไปเรียกร้องนั้นโดยเรียกร้องวัคซีน mRNA แต่กลับได้การฉีดน้ำมานั้นก็ส่งผลให้ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรต่อไปดีครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็เต็มไปด้วยหลายต่อหลายประเด็นทั้งเรื่องสิระเจนจาคะครับท่านหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นได้ไปวิ่งทะลุเมนนะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าฮูเซนโบล 4x100 นั้นต้องหลบไปเพราะว่าสิระเจนจาคะควบยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นเดี๋ยวจะมาแถลงให้ฟังแล้วก็ดารามากมายตอนนี้ทั้งคิงก่อนบ่ายก็ได้ออกมาซัดรัฐบาลบอกไม่กลัวแล้วเพราะตอนนี้ถ้าเกิดกลัวอีกนั้นก็ไม่มีอะไรอดที่จะเหลือกินแล้วก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนที่เมนหลักวันนี้ก็คือคุณณวัฒน์ อินทรไกรศิลป์ประกาศยุติรายการครัวคุณต๋อยครับท่านโดยหลังจากที่มีกระแสออกมาเมื่อวานนั้นว่าถ้าเกิดจะอยู่ทำรายการนี้ก็ให้หุบปากหุบคำไปสักหน่อยเพราะว่า เรื่องบรรดาสปอนเซอร์อะไรต่างๆนานานั้นก็โดนคุณณวัฒน์สวนอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ครัวคุณต๋อยนั้นกลายจะเป็นครัวสลิมแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านและก็ได้ประกาศลั่นสำหรับคุณณวัฒน์นั้นในการที่จะลาออกนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนอูแวนโก้วันนี้ก็โผล่หัวกระบาลมาแล้วเจอทัวร์ลงยับนะครับเดี๋ยวก็จะมาแถลงอีกทีโดยได้ประกาศลั่นว่าจะเอาแบบนี้ไหมให้นายกลาออกให้สบคลาออกอะไรต่างๆนานานี้แล้วถ้าเกิดสมมติเจ็บป่วยเจ็บไข้อะไรนั้นก็ให้ไปรักษากันเองก็ทำให้ชาวเน็ตนั้นทัวร์ลงไม่หยุดยั้งครับท่านบอกว่าลาออกก็ดีนะเป็นครั้งแรกที่ประสานเสียงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยอูแวนโก้ก็ต้องเจอทัวร์ลงยับตามระเบียบส่วนเบิ้ลปทุมราชผู้ที่มีเหตุผลมากที่สุดไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ทราบแน่ๆหลังจากที่เพลงของเขานั้นไอ้มีเหตุผลก็ส่งผลให้เบิ้ลปทุมราชนั้นรู้สึกว่าจะมีเหตุผลมากมายมากกว่าประชาชนทั้งประเทศหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามอีกทีโดยตอนนี้ได้มาส่งเสียงคอเอาอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็บอกว่าพร้อมจะสละทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆนานานี้10 กว่าตัวที่จะเข้ามานั้นถ้าเกิดจะยกเลิกอะไรไปนั้นก็อาจจะไม่มีปัญหาก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองส่วนโทนี่ลากแก่นตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านโพสต์ภาพทิมพิธาบอกอยากเห็นเป็นนายกคนใหม่แต่ทำคนงงสามกีบแล้วก็สลิมส่วนตอนนี้หมอเหรียญทองก็ได้ออกมาประกาศแบนฟู้ดแพนด้าหลังจากที่แสดงจุดยืนไม่ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมหมอเหรียญทองก็บอกว่าถ้าเกิดแบบนี้นั้นยังไม่มีการออกมาแถลงการในทางที่อาจจะทำให้พวกสลิมลอดช่องชอบนั้นก็ยุติครับท่านไม่มีการสั่ง สั่งยุติยกเลิกการสั่งฟู้ดแพนด้าเข้ามาในโรงพยาบาลสนามนั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆหลังจากนั้นไม่นานหมอเหรียญทองก็ได้ออกมาประกาศอีกว่าหากผู้ชุมนุมม็อบ 18 กรกฎาคมนี้ติดโควิดนั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลสนามของมันได้นะครับเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลสนามที่จุดๆนั้นไม่สนับสนุนพวกม็อบ3กีบอะไรทำนองนี้ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยความร้อนระอุไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรมาที่ข่าวแรกกันก่อนครับท่านโดยบัดดี้ของเอปรินาฟังข่าวนี้นั้นท่านอาจที่จะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจโดยสิระเจนจาคะครับท่านนักวิ่ง4 คูณ 100สิระวิ่งทะลุเมนครั้งก่อนนั้นก็ตอนนี้ก็ได้ซ้อมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้องฟังให้ดีครับท่านโดยซ้อมตายรอโควิดสิระนอนลงซ้อมตายรอโควิด แล้วก็จี้อธิบดีกรมควบคุมโรคลาออกแฉไร้แผนสัญญาวัคซีนก็ได้มีการออกมาพูดต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการซ้อมลงไปนอนในโลงศพนั้นก็ไม่ทราบว่าขาดบัดดี้คือเอปรินาไปได้อย่างไรนั้นถ้าเกิดสิระเจนจาคะจะทำให้สมบูรณ์แบบกว่านี้นั้นก็ต้องนอนในโลงแล้วก็ให้เอปรินาไปงานศพตามที่เธอเชี่ยวชาญนั้นมาสวดศพให้แต่ก็ไม่ได้มีแต่อย่างใดก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านชาวช่องเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยมีการกระแทกไปถึงพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมโดยสิระซ้อมตายไล่อนุทินแล้วก็กรมควบคุมโรคลาออกแต่หลังจากนั้นไม่นานครับท่านสุประชัยใจสมุทร ไอ้นั้นของ นายทะเบียนของพรรคภูมิใจไทยนั้นก็ได้ออกมาฟาดสิระครับท่านว่าเปล่าประโยชน์โดยสุประชัยงัดคำสั่งนายกฟาดสิระคนรับผิดชอบควบคุมโควิดคือผู้ว่าอัศวินแล้วก็ย้ำว่าสาธารณสุขทำงานเต็มที่โดยตอนนี้นั้นเมนหลักของสาธารณสุขนั้นอะไรก็แล้วแต่ผู้ว่ากทมนั้นแต่ที่อยู่บนหัวสุดเมนนั้นก็คือ พลเอกประยุทธ์ครับท่านก็แนะว่าเฮ้ยสิระมึงไปให้ถูกคนก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่สิระซ้อมตายนั้นแต่ว่าสิระฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มแล้วมึงก็อย่าเพิ่งตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวลุกขึ้นมาจากหลุมฟังข่าวก่อนโดยบางช่วงบางตอนครับท่านหลังจากที่สิระได้ซ้อมในการรีบด่วนจุดๆไปในไม่ช้าแล้วก็ซ้อมนอนในโรงนั้นโดยบอกว่าถ้าเกิดสมมติสถานการณ์แบบนี้ยังเป็นต่อไปนั้นถ้าเกิดตนเองติดโควิดนั้นก็อาจที่จะไม่ได้รับเตียงรักษาแม้แต่ยาฟาวิพิลาเวียนั้นก็ยังไม่มีก็ทำการนอนในโรงศพนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันยังไม่ตายนะครับท่านเมื่อกี้ผมปลุกให้มันตื่นแล้วโดยยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วนั้นก็ได้โทรมาปรึกษาเป็นระยะระยะแล้วก็บอกว่ายังไม่สามารถที่จะรับสิระเข้าไปได้ครับท่านเพราะตอนนี้ต้นงิ้วในกระทะทองแดงรุ่นใหม่นั้นตอนนี้ก็โดนขโมยไปนะครับท่านผู้ชมเอาไปชั่งกิโลไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆครับท่านหลังจากที่สิระได้ออกมาซัดอนุทินแต่เป็นการตีหัวกระทบข้านั้นก็ส่งผลให้สุประชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคของภูมิใจไทยนั้นก็ได้ออกมาซัดสิระว่าแม่มึงเอ้ยช่างไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลยโดยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนี้ก็ไม่ใช่เพลงเพื่อนสนิทแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแต่มีบางช่วงบางตอนสิ่งที่ประชาชนอาจไม่รู้ก็คือสาธารณสุขไม่อาจนิ่งเห็นดูใด ความยากลำบากของพี่น้องประชาชนได้สุดท้ายกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องมาตั้งโรงพยาบาลสนามชื่อว่าบุษราคำขนาด 4,000 เตียงเพื่อช่วยกรุงเทพมหานครของผู้ว่าอัศวินช่วยคนกทมแต่ต้องมาตั้งที่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการแก้ปัญหาโควิดในกรุงเทพมหานครและอยากจะบอกคนกทมว่าท่านควรรู้ว่าหากอยากด่าอนุทินก็ด่าไปแต่การด่าอนุทินเป็นการด่าผิดคนยิงผิดตัวเพราะอนุทินถูกตัดออกจากการทำงานการแก้ปัญหาในกทมไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ตอนนี้นั้นได้ทำการ work from home และช่วงนี้รู้สึกว่าจะหุบปากหุบคำไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นออกมาพูดทีไรนั้นจะโดนด่าทุกทีเลยผมก็เห็นด้วยเอ้ยไม่ใช่ผมก็ไม่เห็นด้วยหรือจะเห็นด้วยนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เงียบไปชั่วครู่ชั่วยามครับท่านแล้วก็เมื่อวานก็ได้ออกมาบอกว่า work from home เต็มที่ 100% อยู่ในบ้านนั้นโดยบ้านที่ว่านี้ก็ไม่ใช่บ้านของตัวเองนะครับท่านผู้ชมเป็นบ้านหลวงนั้นแต่ท่อนนี้ครับท่านสะใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวและตอนนี้ผมกำลังท่องอยู่ในใจว่าพูดช้าลงพูดช้าลงโดยป้ายก็ยังเขียนอยู่ในนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านหากจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นโดยประโยคเด็ดเด็ดสุดๆสุดซวงกันเลยทีเดียวโดยปากประโยชน์ที่สสชื่อสิระจะซ้อมลงแซงตายการแถลงข้อมูลผิดผิดบิดเบือนตามสติปัญญาที่มีสสไปถามผู้ว่ากทมเถิดว่าจะแก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างไรก่อนเชื้อจะลามมาติดเข้าจริงๆแล้วอาจจะรีบด่วนตายไปในไม่ใช่ แล้วอาจตายจริงแล้วเอาคนไปเผาจริงต้องเลือกตั้งซ่อมกันอีกคนก็จะบ่นเสียดายสสคนดีว่าไม่น่าตายเลยนะครับก็ส่งผลให้ตอนนี้นั้นสิระเจนจาคะไม่ทราบว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านหลังจากที่ออกมาโดนฟาดไม่หยุดยั้งนั้นโดยซ้อมตายรอ ซ้อมตายนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ยังขาดอีกหนึ่งรายก็คือพระแล้วก็สัปเหร่อแล้วก็เอปรินาหรือเปล่านั้นชอบไปงานศพอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนมาขั้นกันที่ประเด็นด่วนสักเล็กน้อยถึงปานกลางโดยตอนนี้ไฟเซอร์เซ็นการขายวัคซีนให้กระทรวงสาธารณสุข 20 ล้านโดสแล้วก็มาถึงไทยไตรมาส 4 ย้ำอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมช้าๆชัดๆท่านไม่ได้หูฝาดอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวโดยไตรมาส 4 นี้ระหว่างตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนั้นก็อยู่ในไตรมาส 4 ก็ไม่ทราบว่าจะจริงหรือเปล่าหลังจากที่ครั้งก่อนอนุทินเมื่อเดือนกุมภานั้นบอกว่าในเดือนนี้เราจะมีวัคซีนปักกันจนเต็มแขนแล้วนั้นซึ่งผมก็โดนเทไปเป็นที่เรียบร้อยยังไม่โดนสักเข็มเลยนั้นนะเฮ้ยอนุทินฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มโดยตอนนี้ได้ออกมาอะไรกันวะเนี่ยมาถึงไทยไตรมาส 4 แล้วก็ไม่เปิดเผยมูลค่าการซื้อขายส่วนสหรัฐอเมริกาก็ได้บริจาค 1.5 ล้านโดสมาถึงไทย 29 กรกฎาคมนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆโดยตอนนี้สถานการณ์ทางโควิดนั้นก็เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่าน โดยที่จังหวัดระยองก็มีการหยุดเชื้อด้วยปืนโดยใช้ปืนคุมผู้ติดโควิดแถบปลวกแดงทหารมหาดไทยถือปืนยาวปิดล้อมหอพักวังบุรพาแมนชั่นในวันที่ 19 เบิกอาวุธคุมทางเข้าออกอ้างข้างในมีแต่แรงงานพม่าถ้าหนีออกมาจะยุ่งเดี๋ยวลุกฮือแล้วเอาไม่อยู่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับท่านก็ต้องจับตามองอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆอันนี้บอกว่าเปล่าประโยชน์นะครับโดยสุภชัยใจสมุทรก็ได้ออกมาบอกแบบนี้กับสิระเจนจาคะนั้นโดยบอกว่ามึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ บอกว่าถ้าเกิดซ้อมลงจริงไปแบบนี้นั้นวันหน้าวันหลังนั้นอาจจะได้ซ้อมตายอย่างเป็นทางการในเช่นเกมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะต้องเสียเวลาในการที่เลือกตั้งใหม่อะไรต่างๆนานานั้นก็เป็นการซัดกันไปซัดกันมาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวมาทางด้านของอุแวนโก้ครับท่านหลังจากที่สงบปากสงบคำไปอย่างเนิ่นนานนั้นตอนนี้ก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งอีกแล้วโดยงานเข้าอุหฤทัยอีกรอบหลังจากเต๋าทีวีภูหยิบข้อความที่เสนอให้นายกลาออกมาโพสต์อีกครั้งงานนี้นอกจากชาวเน็ตจะเห็นด้วยกับข้อความของศิลปินชื่อดังแล้วยังโดนแซะจวกผ่านข้อความอย่างมากมายนะครับท่านผู้ชมโดยอุแวนโกครับท่านได้ออกมาโพสต์ Facebook โดยให้ข้อเสนอว่าเอาแบบนี้ไหมโดยเอาแบบนี้ไหมนี้สิ่งที่ผมกำลังจะเลื่อนหาอยู่นี้ก็ เอางี้ไหมให้สบคลาออกยกเลิกพรกฉุกเฉินไร้การควบคุมอีกต่อไปนายกลาออกใครจะจุดม็อบก็ตามสบายเปิดประเทศกินดื่มกินเที่ยวได้ตามเสรีแต่เสรีที่ว่านี้ไม่ใช่เสรีวงมนเท่าไอ้ไม่ใช่เสรีวงมนทานะครับท่านผู้ชมแต่การเที่ยวเสรีอะไรต่างๆนานานี้ป่วยก็รักษาเองไปไหนก็ได้ตายก็เผาก็ได้โดนชาวเน็ตออกมาซัดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเอ้ยแบบนี้มันดีเหลือเกินเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยกันเลยทีเดียวที่ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่เห็นด้วยกับอูแวนโกะอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาหาซีนกับหาแฟดไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านโดยหุบปากหุบคำไปนั้นก็จะดีกว่านี้อย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวก็ข้ามผ่านไปก่อนโดยบางคอมเมนต์นั้นก็ได้มาถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติมีวิธีไหนที่ทำให้ประยุทธ์ลาออกได้นี่ก็บอกมาด้วยก็เป็นสิ่งที่สะท้อนนะครับท่านผู้ชมว่าสังคมนั้นไม่พอใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวสำหรับนายกคนนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านโดยตอนนี้สลิมลอดช่องฟังอยู่นะมึงจะยิ้มออกหรือยิ้มไม่ออกก็ไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดสมมติกองเชียร์กองแช่งของพลเอกประยุทธ์ตอนนี้นั้นก็ได้ฟาดฟันกันอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนเปิ้ลปทุมราชหลังจากที่เมื่อวานนั้นออกมาชู3นิ้วแล้วก็เผย3สิ่งไทยควรมีโดยชาวเน็ตถูกใจชู3นิ้วแชร์ว่อนโซเชียลโดยแชร์ว่อนโซเชียลที่ว่านี้ก็คือเบิ้ลปทุมราชนะครับท่านผู้ชมโดย3นิ้วที่ว่านั้นก็เผยแคปชั่นเด็ดกล่าวว่าวัคซีนดีๆประเทศดีๆชีวิตดีๆนั่นแหละ3นิ้วของผมตอนนี้แฮชแท็กไทยแล้วก็แฮชแท็กเมืองที่เคยยิ้มนะครับท่านผู้ชมโดยชีวิตดีๆวัคซีนดีๆนั้นก็ช่างห่างไกลจากความเป็นจริงของประเทศเราอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยหลังจากนั้นไม่นานครับท่านชกุทยามวันนี้นั้นก็ได้มีการออกมาบอกจากเบิ้ลปทุมราชอีกแล้วโดยเป็นคนที่มีเหตุผลที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเพลงอ้ายมีเหตุผลนั้นก็ส่งผลให้เขาอาจจะมีเหตุผลหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามโดยวันนี้ก็มาอีกแล้วบอกว่าอย่ากลัว เบิ้ลปทุมราชลั่นไม่เคยกลัวเสียงาน10ชิ้นดีกว่าเงียบแล้วก็ไม่มีความสุขไปอีก10ปีนะครับท่านผู้ชมก็ข่าวนี้อาจจะทำให้ช่องสลิ่มลอดช่องทั้งหลายแหล่นั้นมันจะเอาไปเล่นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวข้ามกลางการเรียกร้องวัคซีน mRNA นั้นส่วนพวกไอ้สลิ่มทั้งหลายแหล่นั้นก็บอกว่าจะเอาเชื้อตายอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่เชื้อตายที่ว่านั้นก็ ตายไปหลายรายแล้วส่วนเบิ้ลปทุมราชเผยเหตุกล้าคอเอาแล้วก็รับว่ามีงานพรีเซนเตอร์จ่อลั่นไม่เคยกลัวเสียงานในวงการ10ชิ้นดีกว่าเงียบแล้วก็ไม่มีความสุขต่อไปอีก10ปียันไม่ได้จ้องทำสงครามแค่แสดงมุมมองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านดารานักแสดงนักร้องต่างๆนานานั้นออกมาโจมตีประยุทธ์แล้วก็รัฐบาลอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรวมถึงอนุทินด้วยโดยบอกว่าจะมีวัคซีนปักเต็มแขนนั้นก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าวัคซีนดีๆประเทศดีๆชีวิตดีๆนั่นแหละ3นิ้วของผมตอนนี้ก็ต้องโชว์ก่อนว่าเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวไอโอ300พวกสวัสดดักฟังทั้งหลายนั้นมันจะเอาไปรายงานนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งสะท้อนครับท่านโดยล่าสุดวันนี้นี่เลยเบิ้ลปทุมราชก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook ถึงเหตุผลที่9มาแสดงความคิดเห็นว่าอย่ากลัวที่จะโพสต์แสดงมุมมองและสิทธิของตัวเองนะครับผมเองเป็นนักร้องและมีงานพรีเซนเตอร์จอแล้วก็ไม่เคยกลัวที่จะโพสต์แล้วก็เสียงานในวงการ10ชิ้นมันก็คงจะดีกว่าเงียบแล้วไม่มีความสุขไปอีก10ปีตอนนี้คือโอกาสข้าง ตอนนี้และคือโอกาสเคียงข้างแฟนคลับประชาชนและเป็นหน้าที่ของกระบอกเสียงทุกโพสต์จงยกเอาอารมณ์ออกเอาเหตุผลที่ดีมาใส่เราแสดงมุมมองไม่ได้จ้องทำสงครามอ้ายมีเหตุผลของจริงอยู่นี่ครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้บรรดาริ้วล้อของสลิมลอดช่องนั้นเข้ามาทัวร์ลงไม่หยุดยั้งแต่ว่าทัวร์ที่ว่านี้ก็เป็นทัวร์ขนาดเล็กนะครับถ้าเกิดสมมติเปรียบประดุจดึงระหว่างทัวร์ของคนที่เป็นสลิมกับคนที่ไม่เป็นสลิมนั้นทัวร์ของสลิมก็อาจจะเป็นรถตุ๊กๆหรือว่ารถ3ล้อถีบครับท่านแต่ถ้าเกิดทางอีกฝั่งหนึ่งนั้นซึ่งเป็นฝั่งประชาธิปไตยนั้นโดยทัวร์ทีหนึ่งก็มาไม่หยุดยั้งยิ่งกว่ารถทัวร์อัดแน่นอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยแฟนคลับก็ได้มาให้กำลังใจต่างๆนานาบ้างสลิมก็ออกมาต่อว่าก็ let it be ไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้มาที่หมอเหรียญทองนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนั้นได้ทำการมีแฮชแท็กแบนฟู้ดแพนด้าอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตอนนี้ก็ออกมาประกาศแล้วว่าห้ามฟู้ดแพนด้าเข้ามาในพื้นที่โรงพยาบาลของมันนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรโดยหมอเหรียญทองก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติจะเข้าได้นี้ฟู้ดแพนด้าต้องออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะสนับสนุนทางไหนก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านณวัฒน์ อินทรไกรศิลป์ได้ฟาดไม่ยั้งโดยได้บอกออกไปว่าลาออกจากการ อ๋อชิบหายแล้วหายไปเลยเว้ยอ๋อทัวร์แวะก่อนนะครับท่านโดยตอนนี้เพจครัวคุณต๋อยก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งครับท่านโดยทัวร์แวะเพจครัวคุณต๋อยอ่วมชาวเน็ตแซะสลิมหลังณวัฒน์แฉยับโดยหลังจากที่ไลฟ์ผ่านรายการดังแค่เจ้าสัวงานนี้ชาวเน็ตแห่ถล่มตอบโต้ไปมาดูเดือดได้เป็นดราม่าย่อมๆขึ้นมาทันทีหลังที่ณวัฒน์ อินทรไกรศิลป์ได้ออกมาไลฟ์สดฟาดยับรายการที่ตนเองเคยทำกับครัวคุณต๋อยโดยบางคนก็บอกว่าตอนนี้กลายเป็นครัวสลิมไปเรียบร้อยแล้วนั้นได้บอกว่า แค่ ได้บอกออกจากรายการครัวคุณต๋อยแล้วก็กล่าวว่าแค่เศษเงินเจ้าสัวพร้อมดราม่าใส่คนต่อว่าผมไม่กลัวผมจะทำตามอุดมการณ์พร้อมประกาศถอนตัวจากรายการทันทีหลังจากนั้นไม่นานครับท่านงานนี้พอมีการไลฟ์สดไปก็มีชาวเน็ตมากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายลามไปถึงเพจครัวคุณต๋อยที่มีชาวเน็ตเข้าไปถล่มและแสดงความคิดเห็นกันอย่างร้อนแรงโดยทำให้กำลังใจพิธีกรที่เหลือฝากถึงต๋อยไตรภพว่าไม่ควรเอาคนแบบนี้มาทำงานตั้งแต่แรกอันนี้ก็อาจจะเป็นฝ่ายสลิ่มบ้างก็บอกว่าช่องนี้มีแต่สลิ่มทั้งนั้นใช่ไหมบ้างก็บอกว่าคนที่แคร์เจ้าสัวไม่โอเคเลยจากนั้นก็มีการสวนกลับเป็นไปต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหลังจากที่พวกสลิ่มนกหวีดนั้นได้ออกมาเป่านกหวีดตามไปเทือกเมื่อช่วงนาตาปีนั้นตอนนี้ก็ได้มีการออกมาจากณวัฒน์แล้วนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการฟาดไปถึงกับ สลิมลอดช่องครับท่านโดยสลิมจะไปลอดช่องอยู่ที่ไหนนั้นไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้ณวัฒน์ได้ทำการออกมาบอกว่าให้สลิมทั้งหลายแหล่ไอ้พวกเป่านกหวีดทั้งหลายแหล่นั้นออกมารับผิดชอบด้วยก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโดย พยายามจะเลื่อนหาข่าวเมื่อกี้มันเดิมพันตอนนี้เจอแล้วครับท่านโดยต้องรับผิดชอบโดยต้องรับผิดชอบที่ว่านี้นั้นไม่ได้หมายถึงประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าหมายถึงกปปส.ที่เป่านกหวีดเมื่อปี57ปิดบ้านปิดเมืองขยับกรวยมีเรื่องช้าๆชัดๆนะครับกอไก่ไม่ใช่คอควายอย่าสะกดผิดอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวณวัฒน์เดิมพัน25 ปีทิ้งวงการรายได้หลักล้านแล้วก็จี้ดาราเป่านกหวีดทั้งหลายแหล่นั้นให้ออกมารับผิดชอบทำลายความสุขคนไทยก็เป็นสิ่งที่ออกขึ้นมาอย่างเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความอึมครึมครับท่านและตอนนี้ณวัฒน์ อินทรไกรศีลคนนี้นั้นก็ได้ประกาศเดินหน้าชนแล้วก็โดนให้ทำให้ประชาชนทั้งหลายผู้รักประชาธิปไตยนั้นออกมาให้กำลังใจอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านโดยหลังจากที่ลาออกและประกาศยุติการเป็นพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมโดย 20 กรกฎาคมนี้ก็คือวันนี้แล้วก็เผยอาการคืบหน้าในการติดโควิดต่างๆนานาทุกวันนี้ผมต้องฉีดยาเข้าหน้าท้องทุกวันพังพินาศเพราะใครลมหายใจเฮือกสุดท้ายแทบไม่รอดไม่ใช่เพราะรัฐบาลนี้หรอความเจ็บปวดที่ผมได้จากรัฐบาลไอ้เบิร์กดูไอ้ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วโทษรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชามาจากการปฏิวัติโดยคุณณวัฒน์กล่าวอีกว่าตลอด 25 ปีในวงการผมได้ค่าตัวหลักล้านบาททุกเดือนผมหยุดอาชีพพิธีกรและเดิมพันชีวิตผมเลือกเองผมก็เจ็บเองตายเป็นตายเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญความเป็นมนุษย์สำคัญที่สุดสำหรับดาราที่ไปเป่านกหวีดเฮ้ยดาราลอดช่องทั้งหลายแหละฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งหูตึงนะเว้ยเฮ้ยฟังข่าวนี้ก่อนโดยความเป็นมนุษย์สำคัญที่สุดสำหรับดาราที่ไปเป่านกหวีดต้องออกมารับผิดชอบเพราะคุณทำลายความสุขของคนไทยแล้วก็ไม่ต้องสนับสนุนส่วนดาราทุกคนถ้าเหลือความเป็นมนุษย์อยากจะพูดอะไรก็ให้พูดไปนะครับโดยผมชูนโยบายอย่าให้พวกเขาวงเล็บนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทีมงานนั้นออกไปให้พวกเขาอยู่อย่าเพิ่งให้มันออกไปให้พวกมันอยู่แบบนี้ไปก่อนกินให้อิ่มอย่าให้ออกถ้าออกไปตอนนี้แล้วก็เข้าทาง ให้อยู่ต่อไปเพราะทุกคนมีผลประโยชน์แน่จริงหาเงินใช้เองอย่าใช้ภาษีใช้ภาษีแต่เราพูดกับคุณไม่ได้วันนี้ให้เขาพูดให้รู้เรื่องยังทำไม่ได้อุ้ยตายแล้วตายแล้วณวัฒน์ อินทรไกรศีลบอกว่าทุกวันนี้นั้นให้เขาพูดแม่มึงเอ้ยมันยังพูดไม่รู้เรื่องนะครับท่านผู้ชมหมายถึงใครนั้นผมก็ไม่แน่ใจโดยบอกว่าอย่าใช้ภาษีใช้ภาษีแต่เราพูดกับคุณไม่ได้วันนี้ให้เขาพูดภาษาคนยังไม่รู้เรื่องโดยพูดให้รู้เรื่องยังทำไม่ได้จำไว้เจ้าของประเทศคือคนไทยคุณณวัฒน์กล่าวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆตอนนี้โดยสถานการณ์ของโควิดนั้นก็ยังคง top form ไม่หยุดยั้งส่วนสิระเจนจาคะหลังจากที่ไปซ้อมนอนในเทพนมโรงจำปาหรือว่าสุริยาหีบศพนั้นก็ไม่ได้มีการออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมว่ามันไปนอนในโลงศพไหนแต่ว่ากุศลธรรมายังไม่ได้เตรียมสวดแต่อย่างใดครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆสิระหลังจากที่ได้ออกมานี้ได้จี้ให้คนนู้นคนนี้ลาออกนั้นก็ไม่ทราบว่าสิระจะรู้หรือเปล่าว่าคนที่อยู่สูงสุดเลยนั้นก็คือประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดจะแนะให้อนุทินให้คนนู้นคนนี้กรมควบคุมโรคลาออกนั้นควรจะไปแนะให้ประยุทธ์ลาออกจะดีกว่าหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นคำถามที่ประชาชนทั้งหลายแห่ตั้งคำถามทั้งดารานักร้องต่างๆนานาตอนนี้คิงก่อนบ่ายก็ได้ออกมาบอกว่ากูจะคอเอาไม่หยุดยั้งแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเงียบไปนั้นยังไงก็ตกงานอยู่ดีครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน